บ่าย 3 โมง 16 นาที จะมืดแล้ว <laughs> 15 นาฬิกา ก็บ่าย 3 โมงที่เนาะ 15 นาฬิกา 16 นาที โอ้ย จะมืด เดือนหน้า 4 โมงเย็นก็มืด นี่ ข้างบ้านมาเอาไปแล้วสองกระป๋อง เขาเต็ม มันเต็ม เขาก็เลยเอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเอา <laughs> ถ้าไม่มาเอาก็ให้นกให้อะไรกิน เขาคงมาเอาแหละ แต่ว่าเอาไปแล้วสองกระป๋อง เมื่อเช้า ไปทางนี้ ดู ว้าย ดอกไม้เปลี่ยนสี อุ้ย สวยเพื่อนๆ เอ้ย ใบไม้เปลี่ยนสี อู้ สวยเนาะ ว้าย สวย นี่ใบหม่อน ใบหม่อนไอ้นั่นร่วงไปแล้ว โอ้ นี่ นี่เพื่อนๆ นี่ดูกำแพงบ้านยาย <laughs> นี่ เดินเร็วๆ เดี๋ยวมันไม่ได้ถึงต้นแอปเปิล นี่องุ่นยาย เอา คอยดูปีหน้ามารอลุ้นกัน อันนี้แม่มด นี่นะคะ โอ้ย สวยเพื่อนๆ สวยเนาะ สวยเนาะ โอ้ย บรรยากาศ แต่ก่อนนะ ถ้ายายมาใหม่ๆ นะ ตะวันตกดินอยู่ทางนี้นะเพื่อนๆ นี่ ไปๆ มาๆ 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 นี่มาตกดินอยู่ทางนี้ เออ <laughs> แปลกไหม แปลกเนาะ โอ้ย อันนั้นน่ะสวย โอ้ ไป ไป องุ่นก็ร่วงหมดแล้ว เดี๋ยวคอยดูตอนยายมาใหม่ ตอนมาจากบ้านมันก็แตกต่างกัน แต่ละปีก็ไม่เหมือนกัน บางปียายจะกลับเมืองไทยหิมะตกแล้ว บางปีเนาะ เออ กุหลาบยังออกดอกอีกเลย <laughs> กุหลาบ กุหลาบออกดอก โอ้ย หนาว เอาเสื้อหนาวก่อน นี่ <laughs> ร่วงหมดแล้วต้นนี้ ลูกแพร ไปดูเห็ดเมื่อวานก่อน ไปดูเห็ดเมื่อวานก่อน เอ้า ไม่โตไม่อะไรสักทีเลย <laughs> ยายมาโดนเขาว่า เขาถึงไม่โต เนอะ ไม่ยอมโตเลย นี่ กระเทินอยู่ในนั้น นี่ ตรงนี้ที่โตนี่ นี่ อันนี้ที่ อุ้ย เพื่อน ว้าย แก่อยู่ตรงนี้แหละ เนอะ โอ้ย เบ้อเร่อเลย เก็บตั้งสามรอบแล้วตรงนี้ ให้เขาแก่จะได้ ปีหน้าได้เก็บใหม่เนาะ ดูเพื่อนๆเร็วเนาะแป๊บเดียวเอง ในต้นมีอยู่ ถึง20ลูกเปล่า นะนี่ โว้ย เสียดายดูร่วงมา ดูเพื่อนๆเว้ยนี่ ร่วงมานะเว้ยเสียดายเนาะเพื่อนๆยายก็ เอาไปนิดหน่อยแหละ หนัก ดูดิเพื่อนๆเลย นี่ เพื่อนๆเลย เอาไว้ให้เขาเป็นปุ๋ยอยู่ตรงนี้นะมาเจอลูกแพะก็ไม่ถึงไหนแล้วยาย <laughs> ไปฝั่งไหน ไปฝั่งนี้เนาะ ไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้แล้วค่อยไปฝั่งนู้นไปดูแอปเปิลที่ ตั้งแต่เก็บมาไม่ได้ไปเลยทีนี้ อุ้ยเห็นอะไรขาวๆอยู่ด้านนู้นนู่นน่าจะเป็นเห็ด แต่น่าจะเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ เนี่ยแถวนี้อยากเอาเห็ด ผึ้งเห็ดอะไรมาโรยไว้ ทำไมมันไม่ขึ้น โอ้ย นู่นนู่นนู่นน่าจะเป็นเห็ด พิษนะขาวๆนะ โอ้ยนะแอปเปิลตรงนั้น ไปดูเห็ดหรือไปดูแอปเปิลก่อน <laughs> ไปดูเห็ดก่อนโอ้ไปดูเห็ดไปดูเห็ดแต่เดินมาทางแอปเปิล ว้าย รีบเดินเพื่อนๆหนาว นี่ อันนี้กำลังยังเหลืออยู่นะนี่ ปีก่อนหนูเห็นไหมล่ะปีนู้นน่ะ หิมะตกมาเขาก็ยังไม่ร่วงเลย หวาน เห็นไหมตอนนั้นอะคลิปที่หิมะตกมา แอปเปิลยังอยู่เลย ไปดู ดูเพื่อนๆว้าย โอ้ย มันคล้ายกันมากเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็ดกิน <laughs> มันคล้ายกันมากเลยเนาะ มึงดูให้ดีเด้อกินได้ก็กินไม่ได้ อันนี้ ถ้ามันเปลี่ยนสีก็แสดงว่ากินไม่ได้ โอ้ยเพื่อนๆมันน่าเก็บแท้นี่ โอ้ย มันเหมือนกันมากเลยเนาะแค่มันเปลี่ยนสีเขาเดินเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง เป็นสีเหลือง มันสีเหลือง เยอะเลยเพื่อนๆเลย เยอะเลย เต็มพิกัด เต็มคาราเบลเลย เอ้าทำไมไม่เปลี่ยนนะ เอาเปลี่ยนแล้วนี่ นี่นี่นี่ เปลี่ยนแล้ว นึกว่าไม่เปลี่ยน อุ้ยเพื่อนๆถ้าเป็นเห็ดกินได้นะ ว้ายนะ ถ้าเป็นเห็ดกินได้นะเพื่อนๆเอ้ย ร้องเลยแหละกรี๊ดเลยแหละไปไปหนาวแล้วอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวไม่สบาย พรุ่งนี้จะเดินทางแล้ว ดูสิเพื่อนๆอันนี้เชอรี่นะคะ ใบเชอรี่โอ้ยสวยงามเนาะ ข้างหน้านู่นใบลูกแพร นี่ไง แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล <laughs> ยังอยู่เยอะแยะเลยตะมุตะมิอุ้ยนกมากิน นี่นกมากินกัดกินใหญ่เลยนี่ นี่นี่เอาไว้เป็นอาหารนก นี่ เลยเยอะแยะเลย นี่นะคะ นี่ นี่ ไปต่อไปต่อไปต่อโอ้ย เนาะเพื่อนๆโอ้ยเสียดายเด้นี่ เอาไปก็เอาไปไม่ได้เยอะ ดูหญ้ามันขึ้นใหม่เนี่ยฝนมันตกดู <laughs> เขียวขจีเลย สวยไหม สีเหลืองว้ายสวย โอ้ต้นนี้ สวยมากเลย นะ ลูกแอปริคอตเพื่อนๆต้นแอปริคอตดูต้นนั้นไม่มันจะตายแล้วมันร่วงหมดแล้วต้นนี้สวยอ่ะเพื่อนๆสุดยอดเลย สวยเนาะ เพื่อนๆ ต้นแอปริคอตแอปริคอตนี่ดู อุ้ย เหลืองสวยมากเลย โอ้ยเพื่อนๆสวยเนาะโอ้ย ดูดิดูดิตรงนั้นที่มันโดนแสง สวยมากเลยโน่นไปทางโน้นข้างหลังโน้นก็ ลูกแพรนะคะอันนี้แอปริคอตนะ โอ้โห เพื่อนๆเอ้ยเหมือนใบโพเลย ส่วนอันนี้เชอรี่นะคะ เชอรี่ที่ยายปลูกวันนั้นดู โอ้โหสุดยอดเลย นู่นข้างหลังนู่นลูกแพรนะคะข้างหลัง ว้าย โอ้ยลูกแพรเดินแสงสวยจังไปดูก่อน โดนแดดโอ้โห เพื่อนๆเอ้ย โอ้ โอ้ย สวยอ่ะเพื่อนๆเอ้ย เนาะ โอ้โห สุดยอด อื้อหือ สุดยอดเลย ไปเพื่อน เย็นละนี่ โอ้ย อันนู้นวอลนัท อันนี้ลูกแพร อันนู้นวอลนัทเนาะ แตกต่างกันเนาะ อันนี้ออกแดงๆ ชมพูชมพู อันนี้ออกเหลืองเหลือง นู้นด้านนู้นผักกุม โอ้โห ช่วงนี้สุดยอดเลยเนาะ <laughs> ดีนะ แดดออกวันนี้ มาได้ถ่ายให้ดูบรรยากาศสวยๆ อุ้ย เสียดายตรงนู้นน่ะ แดดส่อง ถ้าแดดไม่ส่องสวยมากเลย ก็สวนผัก โอ้ย แดดส่องเกินมันก็ไม่สวย <laughs> แดดส่องเกินมันก็ไม่สวย ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ โอ้ หนาว โอ้ย ไปหาอาบน้ำสระผมก่อน เพราะว่าคืนนี้แฟนยายก็จะปิดไฟปิดน้ำละ ปล่อยน้ำออกไม่ให้มันขังอยู่ในท่อน้ำ เพราะว่าถ้าขังอยู่ ถ้าหน้าหนาวเราไม่ได้ใช้ มันก็จะบีบให้ท่อแตก เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งเนาะ ถ้ามีน้ำอยู่มันเป็นน้ำแข็ง ถ้าไม่มีน้ำไม่เป็นไรเนาะ โอ้ย สวย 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 เฮ้ย ดูดิเพื่อนๆ โอ้ย เนาะ ถ้าอากาศไม่หนาวนะ อื้อหือ สุดยอด เนี่ย ไอ้นี้ก็เริ่มเหลืองแล้ว บางปีก่อนยายกลับมันร่วงหมดแล้วนะ เหมือนลูกแพรเหมือนกัน บางปีก่อนยายกลับไปหมดเลย